เดี๋ยววันนี้ผิงจะมาสอนวิธีการ
เจน
ภาพ ChatGPT ให้ผู้หญิงถือสินค้าจากภาพที่เราอัปโหลดเข้าไปง่ายๆ ตามนี้เลยค่ะ เปิด ChatGPT ของคุณขึ้นมา จากนั้นอัปโหลดรูปภาพเข้าไปแบบนี้นะคะเลือก
พิง
สอง รูปภาพ ภาพแรกคือภาพผู้หญิง ภาพที่ สอง คือภาพสินค้าค่ะ จากนั้นคุณพิมพ์ prompt เข้าไปตามนี้เลยเดี๋ยวผิงจะเอา prompt ไว้ใต้คลิปนี้แล้วคุณก๊อปและเอาวาง และกดส่งแบบนี้เหมือนกันกับผิงนะคะ เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้ภาพนางแบบแบบที่เราต้องการ จากนั้นผิงเอาภาพนี้เข้าไปที่โปรแกรม Photoshop นะคะ จากนั้นผิงกด Ctrl J ที่ Layer Background แบบนี้ และไปที่ Filter นะคะ จากนั้นผิงไปที่ Camera Raw Filter เดี๋ยววันนี้ผิงจะมาปรับแก้สีที่มันติดเหลืองกันค่ะ โดยเราเลือกไปที่ Temperature นะคะ ปรับไปลบสิบแปด จากนั้นผิงเลื่อนลงมาด้านล่างตรง Noise Reduction นะคะ ปรับเป็น ยี่สิบเอ็ด เท่านี้เองก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หากใครชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผิงด้วยนะคะ